จังหวัดลพบุรีจัดแถลงข่าวการจัดโครงการ Amazing ลพบุรี และกิจกรรม Lopburi Fest เสน่ห์ลพบุรีชมเมืองดูศิลป์ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่บริเวณถนนเลียบพระปรางสามยอดตลาดนัดคนเดิน อำเภอเมืองลพบุรี นายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอด ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการแถลงข่าวการจัดโครงการ Amazing ลพบุรี และกิจกรรม Lopburi Fest เสน่ห์ลพบุรีชมเมืองดูศิลป์โดยจังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ร่วมกันจัดแถลงข่าวเพื่อนำเสนอภาพรวมและแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัด ภายใต้ชื่อโครงการ Amazing ลพบุรี และกิจกรรมสร้างสรรค์ Lopburi Fest เสน่ห์ลพบุรีชมเมืองดูศิลป์ซึ่งมุ่งเน้นการยกระดับจังหวัดลพบุรีให้เป็นเมืองท่องเที่ยวคุณภาพทั้งในมิติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและศิลปะร่วมสมัยซึ่งก่อนเปิดการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พิธีกรรายการได้กล่าวเชิญประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงาน ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที ต่อจากนั้นเป็นการเปิดวิดีทัศน์ให้กับผู้เข้าร่วมพิธีแถลงข่าวได้รับชมเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมการท่องเที่ยว Lopburi Fest เสน่ห์ลพบุรีชมเมืองดูศิลป์ภายในจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ขยายผลต่อไปยังสื่อมวลชนทุกแขนงที่เข้าร่วมทำข่าวในวันนี้ พร้อมกับการจัดแสดงด้านหน้าเวทีเป็นการแสดงเรื่องรามเกียรติ์เพื่อเป็นการเชิดชูเอกลักษณ์และศิลปะการแสดงของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีจำนวนหนึ่งชุดการแสดง ซึ่งนับได้ว่าการแสดงเป็นที่ชื่นชอบและประทับใจอย่างยิ่งต่อจากนั้นพิธีกรในรายการได้กล่าวเชิญผู้แถลงข่าวจำนวนสี่ท่านประกอบด้วยนายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวถึงนโยบายการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการท่องเที่ยวโดยย้ำว่าจังหวัดให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนงานท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบผ่านการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวตลอดปีและการร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้แก่นักท่องเที่ยวตลอดจนยกระดับภาพลักษณ์ลพบุรีให้เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่โดดเด่นในระดับประเทศพร้อมมั่นใจว่ากิจกรรมภายใต้โครงการ Amazing ลพบุรีจะช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรมนายมหิธร ตุรบุญจรัสท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีได้กล่าวนำเสนอภาพรวมกิจกรรม Lopburi Fest เสน่ห์ลพบุรีชมเมืองดูศิลป์ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญภายใต้โครงการ Amazing ลพบุรีโดยมุ่งเน้นนำเสนอเอกลักษณ์ของลพบุรีผ่านนิทรรศการศิลปะการแสดงวัฒนธรรมการเดินชมเมืองเก่าเส้นทางท่องเที่ยวโบราณสถานและกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเยาวชนโดยมีเป้าหมายให้ลพบุรีเป็นเมืองศิลป์และเมืองสร้างสรรค์แห่งภูมิภาคกลางพร้อมทั้งเป็นเวทีให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนทางด้านนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวถึงศักยภาพและความพร้อมของเทศบาลเมืองลพบุรีในการรับรองและสนับสนุนการจัดกิจกรรมโดยระบุว่าเทศบาลได้เตรียมความพร้อมด้านสถานที่โครงสร้างพื้นฐานระบบความปลอดภัย การจราจรและการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวอย่างครบถ้วน พร้อมทั้งบูรณาการกับชุมชนและภาคเอกชนเพื่อให้กิจกรรมสามารถนำเสนอตัวตนของเมืองได้อย่างมีเอกลักษณ์และมีมาตรฐาน และนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดลพบุรีที่ปรึกษาโครงการ ได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนทรัพยากรเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี โดยยืนยันว่าจะผลักดันงบประมาณและนโยบายจากส่วนกลางอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์โบราณสถาน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการท่องเที่ยว การส่งเสริมผู้ประกอบการการสร้างกิจกรรมที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม พร้อมเน้นย้ำถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำให้ลพบุรีก้าวสู่จังหวัดท่องเที่ยวคุณภาพในอนาคต สำหรับการจัดงาน Lopburi Fest เสน่ห์ลพบุรีชมเมืองดูศิลป์มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยลพบุรี พบกับการแสดงศิลปะพื้นบ้านการแสดงทางวัฒนธรรมดนตรีการออกร้านที่สุด Amazing จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวประชาชนในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมสัมผัสเสน่ห์ประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดลพบุรี แบบจัดหนักจัดเต็มทุกรายการโดยเฉพาะขบวนแห่ประวัติศาสตร์จินตนาการกว่า สามร้อย ชีวิตที่ร่วมขบวน และในภาคกลางคืนยังจัดให้มีการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังก้องประเทศ และตลาดวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดลพบุรีอีกมากมายหลากหลายรายการอย่าลืมอย่าพลาดนะครับงานนี้นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ